อ่ะสำหรับใครที่ตามแนวทางของฮานอยนะครับเนาะ ฮานอยเมื่อวานก็น่าจะเจาะผ่านที่พิเหมือนเดิมนะครับพิน่าจะเจาะผ่านสองวันติดเนาะ เฉพาะกิจ อ๋อก็มีเฉพาะกิจที่เจาะรวมด้วยนะครับเมื่อวานเฉพาะกิจออกเจ็ดเก้านะครับ เด่นไม่ผ่านนะครับแต่ว่า เขาเก้าเจ็ดที่ผมเจาะรวมไว้ กิจนะครับแล้วก็ กาชาติมาที่ศูนย์แปดเนาะ มีแต่ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด กาชาติออกศูนย์แปด แปดห้าอืม ส่วนพิเศษเมื่อวานแปดหนึ่งนะครับเข้า เด่นหนึ่งนะครับแปดหนึ่ง ลงล่างครับบนเก้าเก้าปกติหลุดนะครับ ปกติถ้าออกเก้าห้าสามนี่ได้นะครับมานะ อืม เด่นสามมาสามอยู่นะครับห้าเก้าสามครับนี่สวยมากเลยห้าสาม ห้าเก้าสาม ส่วนล่างสี่สองนะครับ พัฒนาเมื่อวานเก้าห้าศูนย์แปดนะครับ พัฒนาเข้าเด่นแปด ศูนย์แปด วี พี สามสามเก้าห้าโอ้ยตัวเดียวกันเลยเก้าห้า ก็เจาะเข้าพิเศษนะนอกนั้น กิจมาแล้วก็จะมีพัดเข้าเด่นปกเข้าเด่น วี ไอ พี ออกอะไรสามสามเก้าห้า โอเค มาดูของวันนี้ <coughs> วันนี้นะครับกิจเข้าเด่นไปที่ เฉพาะกิจนะครับ เจ็ดแปด กาชาตินะครับ สามสี่เจาะรวมนะ สามหก สามเจ็ดสามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสามตัวนะ ศูนย์สี่แปด สี่แปดครับ สามแปดครับ สี่เจ็ด ส่วนพัฒนา พัฒนาจะเด่นที่ แปดศูนย์นะครับ ตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามตัวนะครับ แปดศูนย์เจ็ดนะเด่นที่ ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ แปดเจ็ด วี ไอ พี วี ไอ พี เด่นที่ สองห้าครับ วี ไอ พี สองห้า สองห้า สองหก สองเก้า ห้าหก ห้าเก้า เก้าหกครับ สามตัวนะครับ สองห้าเก้า อ่าอันนี้คือของ วี ไอ พี นะครับ ก็จะมี ห้าเก้า สองห้า สองเก้า ที่เด่นนะครับ ตามนี้ครับ สามตัวคอยแตก นี้ไปดูพิเศษ พิเศษเขาเด่นที่ สี่ห้า นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า ห้าศูนย์ สามตัวนะครับ เก้าห้าหนึ่ง ชุดเด่น สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า ปกติ หกกับแปด ตัวเจาะนะครับ หกศูนย์ หกห้า หกแปด หกเก้า แปดห้า แปดศูนย์ แปดเก้า สามตัวนะครับ เก้าหกแปด อันนี้ก็คือฮานอยเนาะจะเดินที่หกแปดนะ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ โอเคตามนี้นะครับสำหรับ น้อยปกติอ่าพิเศษจะมาอีกไหม <laughs> สามวันติดหรือเปล่าสำหรับพิเศษนะครับก็ตามกันได้ส่วนลาวผมลงให้แล้วนะเมื่อเช้าไปก่อนแล้วลาวสีลาวนะครับลาวสตาร์ ช่วงเย็นก็จะเป็นสตาร์ วี ไอ พี กับกาชาดของหวานรอบดึกหวานจริงๆเมื่อคืนแล้วก็กาแฟตอนเช้าประตูชัยนะครับผมกาแฟตอนเช้าก็ฟาดเก้าห้าไป ครับโชคดีครับ